เชิญท่านประธานกรรมการสิทธิ์ครับ
เรียนท่านประธานและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เรียนอมราพงษาพิษประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกที่ กรุณาให้เกียรติ รับฟังรับดูอ่านรายงานของเราและได้แสดงความคิดเห็น ดิฉันคงจะขอตอบเพียงสั้นๆนะคะ คือ ประการแรกรายงานฉบับนี้เป็นรายงานของกรรมการสองชุดซึ่งหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วเพราะฉะนั้นเนื้อหาบางส่วนเป็นผลงานของกรรมการชุดที่แล้วและบางส่วนเป็นผลงานของกรรมการชุดใหม่ ข้อสองก็คือว่ารายงานที่เสนอเป็น รายงานที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องหลายเรื่อง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรืออาจจะเกิดขึ้นหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรา ไม่ได้นำมาเสนอไว้นะคะ อย่างไรก็ดี ทางคณะกรรมการสิทธิ์ก็ขอขอบคุณในคำวิจารณ์และข้อเสนอแนะ ที่มีประโยชน์และท่านได้กรุณาให้มา ข้อวิจารณ์บางข้ออาจจะคลาดเคลื่อน เรียนขอไม่ตอบโต้นะคะในแง่ของรายละเอียด แต่สิ่งที่ท่านฝากให้เราไปดู เพิ่มเติมหรือว่าข้อเสนอแนะที่ท่านให้มาให้ไปดู เราจะรับไปพิจารณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายละเอียดที่เกี่ยวกับ เหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือคำร้องบางเรื่อง รายละเอียดต่างๆเหล่านั้นเรียนขออนุญาตไม่ตอบท่านใน ที่นี้แต่รับว่าเราจะกลับไปพิจารณา ดูแลในแง่ของความถูกต้องของข้อมูลแล้วศึกษาเพิ่มเติมตามที่ท่านเสนอมานะคะ เราขอขอบคุณในกำลังใจที่ให้แล้วก็ ความเข้าใจว่าการทำงานของเรา เป็นการทำงานที่ยากลำบากเพราะว่าสังคมไทยเป็นอยู่ในภาวะของความขัดแย้งรุนแรง แต่ยังไงก็ตามคณะกรรมการสิทธิ์ก็ได้พยายามทำงานอย่างเต็มที่ สุดท้าย คือดิฉัน เห็นว่าเวลาล่วงเลยมามากนะคะ ดิฉันก็จะไม่ขอลงรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าอยากจะขอฝากท่าน สมาชิกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์อยากจะขอร้องจากท่าน ก็คือว่าพระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่เราเสนอเข้ามาตั้งแต่กรรมการชุดที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ผ่านท่านเลย อยากจะขอความกรุณาให้สภาชุดนี้ ดูพรบคณะกรรมการสิทธิ์ซึ่งควรที่จะได้รับ การพิจารณาโดยสภาแห่งนี้ให้ผ่านไป เพื่อว่าเราจะได้ทำงาน ได้อย่างเต็มที่ตามอำนาจหน้าที่ที่เราได้รับเพิ่มเติมมาในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในนามของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติดิฉันขออนุญาต เสนอข้อคิดเห็นและก็คำตอบต่อข้ออภิปรายของท่านแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติ ให้ข้อคิดเห็นแล้วก็ ฟังคำตอบจากเราขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีนะฮะ เชิญท่านขจิตแล้วก็ท่านวัชระต่อ
ท่านประธานครับผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดอุดรธานีเขตสี่ การฟังรายงานและการ อ่านรายงานเนี่ยผมได้อ่านดูละเอียดแล้ว ผมยังยืนยันว่ารายงานเนี่ยผมเสนอให้ท่านกรรมการสิทธิ์เอากลับไปทำมาใหม่ ในรายละเอียดในเนี้ยนะ มันมีความไม่สมบูรณ์หลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์เด่นของท่านเนี่ย สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยท่านต้องไปทำให้มัน รอบด้านกว่านี้ สถานการณ์ทางการเมืองมันเกี่ยวข้องกับกระทบสิทธิเสรีภาพ ในทางการเมืองในชั้นพื้นฐานเนี่ย ท่านรายงานท่านทำอยู่แค่นี้ แล้วแถลงการของท่านแต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่มีในภาคผนวก แล้วผมยืนยันถ้าสิทธิที่ถูกคุกคามจากรัฐไม่ว่ารัฐไหนก็ตามเนี่ย ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็ตามเนี่ยในช่วงที่ท่านมาเนี่ย คนที่ถูกละเมิดสิทธิมากที่สุดคือคนไทยที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ในเรื่องที่ดิน กฎหมายแต่ละฉบับนี้ออกมารับรองสิทธิ์หมดแต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ข่มเหงพี่น้องประชาชน เนี่ยไม่มีในรายงานอย่างนี้ ผมก็มียืนยันครับท่านประธานผมเสนอ ให้เอากลับไปทำใหม่ แล้วผ่านวันนี้ผมคิดว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ย ในวันนี้ที่ประชุมนี้ก็รับรองท่านไม่ได้หรอก มันไม่ครบองค์ประชุม ผมไม่ได้เสนอนับนะท่านประธาน แต่ผมมีความเห็นว่าต้องเอากลับไปทำเข้ามาใหม่ รายงานอย่างเนี้ยผ่านการรับทราบของสภาไม่ได้ผมไม่ให้ผู้แทนประเภทตายางนะครับ อะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ยต้องเอาคืนไปครับ ไม่ใช่ว่ายังไงก็ทราบยังไงก็ทราบ แล้วท่านก็มาบอกว่าผ่านสภาแล้ว เสร็จแล้วท่านก็เผยแพร่ทั่วไปอย่างเนี้ยเผยแพร่ไม่ได้ มันสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งรายละเอียดมีหลายคนพูดไปแล้ว ไม่ควรเป็นรายงานของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งประเทศไทย ผมเสนอให้เอากลับคืนไปครับท่านประธานเอากลับคืนไปทำไมครับ ขอบคุณครับ
กรรมการสิทธิ์จะชี้แจงประเด็นนี้ก่อนนะฮะ ไม่เดี๋ยวท่านวัชระต่อ ไม่ท่านวัชระเลยฮะ กรรมการสิทธิ์ท่านยืนยันท่านไม่กลับ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธาน คือผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า องค์ประชุมในขณะนี้ ไม่ครบ แต่ท่านประธาน จะกรุณาประนีประนอมในการรับทราบรายงานของกรรมการสิทธิ์ ในวาระรับทราบนี้นะครับ พวกเรา ซึ่งอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามท่านประธาน ก็สุดแท้แต่ท่านประธานจะพิจารณา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานก็คือว่า ท่านนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ ยังไม่ได้ลุกขึ้นตอบคำถามผม ในกรณีที่ท่านไปปราศัยกับกลุ่มคนเสื้อแดง บริเวณบนฟุตบาทหน้าศาลอาญา แล้วกล่าวว่ามีนักโทษการเมือง และพูดในทำนองที่เห็นด้วยกับแนวคิดทางการเมืองดังกล่าวนั้น ผมเห็นว่ากรรมการสิทธินั้นท่านควรที่จะต้องเป็นกลางและไม่ล่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นเสียเอง จึงอยากฟังจากปากคำท่าน เพราะว่าสถานีโทรทัศน์เอเชียอัปเดต เอาเครดิตของท่านเนี่ยไปเผยแพร่ซ้ำเผยแพร่ซ้ำว่าท่านเนี่ยไปยืนอยู่ข้างโน้น
เอาเอาอย่างนี้ได้ไหม
แล้วผมอยากจะถามท่านว่าท่านยืนอยู่ตรงไหนตอบให้ชัดกลางสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้กราบขอบคุณท่านประธาน
คือ
ท่านประธาน ที่เคารพ
ครับ
ขอบคุณครับ
คือผมได้ถามแล้วท่านท่านไม่ได้ตอบท่านไม่ตอบนะครับแล้วก็ท่านประธานกรรมท่านประธานกรรมการสิทธิ์ท่านก็ได้ชี้แจงแล้วแล้วก็ข้อข้อแนะนำข้อทักท้วงต่างๆท่านก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข นะครับเพลินท่านกจิตก็บอกว่าขอให้ทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยถอนไอ้รายงานนี้ออกไป นะครับอันนี้จะต้องซักซ้อมทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งว่าตามพระราชบัญญัติกรรมการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่หลายท่านก็เป็นกรรมการอยู่เนี่ย ก็ในมาตราสิบห้าเนี่ยเขาก็จะระบุว่ามีอำนาจหน้าที่แล้วคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยจะต้องทำรายงานประเมินสถานการณ์เนี่ยรายงานต่อสภา นะครับท่านก็ทำมาอย่างเงี้ยรายงาน เมื่อรายงานแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็เหมือนกับหลายหลายรายงานที่ผ่านไปเหมือนกับของกระทรวงการคลังที่รายงานไปอันไหนที่ยังไม่ครบถ้วนไม่เพียงพอนะครับมันอยู่ในระหว่างช่วงคาบเกี่ยวกันอยู่เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการถอนไปปรับปรุงนะครับอันนี้ผมก็ถ้าทางกรรมการสิทธิ์ท่านไม่ถอนก็ถือว่าท่านก็ได้ปฏิบัติตามมาตราสิบห้า นะครับอันนี้จะขอปรึกษาท่านว่ามีช่องทางอะไรไหมถ้าท่านไม่ดำเนินการก็ถือว่าท่านได้ปฏิบัติตามกฎหมายมาตราสิบห้า เชิญท่านนิพนธ์ครับเดี๋ยวนะทีละท่านนะ คือคือจะพอใจไม่ถูกใจมันก็เป็นเรื่องของความเห็นแต่ทางกรรมการสิทธิ์ท่านปฏิบัติตามกฎหมายมาตราสิบห้ากฎหมายในที่นี้หมายถึงกฎหมายคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเชิญท่านนิพนธ์
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ก็คงเป็นอย่างที่ท่านประธานได้ดำริไปเมื่อสักครู่ว่า เป็นเรื่องการรายงาน นะฮะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน แล้วก็เป็นเรื่องที่เรารับทราบส่วนรายงานนั้นเนี่ยมันก็มีข้อวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์กันแต่ละมุมมองที่จะมีความเห็นที่แตกต่างกันไป แต่เมื่อทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่กรรมการสิทธิ์ว่าท่านจะยืนยันในรายงานท่านไหม ถ้าท่านยืนยันนะไม่ถอนก็ถือว่าจบไป นะครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วครับขอบคุณครับ
เชิญท่านหมอเหวงครับ เดี๋ยวนะทีละท่านนะ
กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพกระผมนายแพทย์เหวงโตจิราการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย คือต้องกราบเรียนท่านประธานงี้นะครับ ผมอยากจะให้ทางคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยรับข้อคิดเห็นของท่านขออนุญาตเอ่ยนามขจิตชัยนิคมไปพิจารณาเพราะผมดูแล้วเนี่ย ท่านขจิตเนี่ยเสนอด้วยความปรารถนาดีจริงๆ คือท่านขจิตชี้แล้วว่ามันไม่สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่มากมาย ดังนั้นถ้าท่านกรุณารับฟังความคิดเห็นของท่านขจิตไปปรับปรุงอันนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงแต่หากว่าท่านยืนยันก็ไม่เป็นไรหากท่านยืนยันนะครับท่านประธานครับผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ส่วนตัวของผม นะฮะจะบันทึกตรงไหนก็แล้วแต่ผมอยากให้บันทึกว่าความเห็นส่วนตัวของผมก็คือว่า รายงานฉบับนี้ไม่สมบูรณ์ไม่รอบด้าน เอ็นเอียงและผมไม่ยอมรับในส่วนที่เกี่ยวข้องทางการเมืองกรุณาบันทึกให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เชิญท่านขจิตครับ เชิญท่านขจิตครับ
ท่านประธานครับผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตสี่ ท่านประธานครับ สภานี้นี่ไม่ใช่เอากระดาษแผ่นไหนมาให้รับทราบ พอบอกว่าทราบแล้วก็ผ่านไปได้ไม่ใช่หรอกครับ เจตนาก็คือมาให้สภาผู้แทน ได้รับทราบวิพากษ์วิจารณ์ ท่านดูสภามหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้สิครับ เขาเขียนบอกว่าการกำหนดหลักสูตรของสภามหาวิทยาลัยเนี่ย หลังจากกำหนดหลักสูตรแล้วนี่ต้องแจ้งให้คณะกรรมการอุดมศึกษาทราบ แล้วท่านรู้ไหมครับ แจ้งให้ทราบนี่แหละ ถ้ามหาวิทยาลัยบอกว่า อุดมศึกษาส่งกลับแปลว่าเขายังไม่ทราบนะ ต้องกำหนดหลักสูตรใหม่ ถ้าอย่างนั้นเอามาเสนอสภาทำไม ผมคิดว่าเนี่ยโดยเจตนาก็คือว่าต้องการให้วิพากษ์วิจารณ์นี่ผมได้วิพากษ์วิจารณ์ผมดูผมฟังมาผมไม่มีเจตนาจะอภิปรายด้วย แต่ผมก็นั่งอ่านรายละเอียดทั้งหมด ผมเห็นว่ารายงานของกรรมการสิทธิ์เนี่ย ยังมีข้อบกพร่องมากมาย ก็เอาไปปรับปรุงใหม่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย รายงานมาอย่างไรก็ถือว่าจบเหรอครับ แล้วรายงานนี้ต้องใช้องค์ประชุมด้วยนะ สภานี้นี่ ผมรับทราบรายงานท่านไม่ได้หรอกครับถ้าเอาตามที่จริงอะ แล้วไม่มีใครอนุโลมได้หรอก ไม่ใช่ว่าพอพอผมเห็นด้วยนี่อนุโลม ไม่ครบองค์ก็ได้ไม่ใช่ ผมบอกว่ารายงานไม่สมบูรณ์ไงฮะเหตุผลของผมผมยกตัวอย่างผมไม่มีเวลาพูดมากเนี่ย ผมพูดสองวันสองคืนก็ได้ถึงความไม่อุดมสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ของรายงานฉบับนี้
เดี๋ยวรอให้ทางกรรมการท่านตอบเดี๋ยวเหตุผลที่ท่านอธิบายเนี่ยอธิบายแล้วเดี๋ยวเชิญท่านคุณหมอ เดี๋ยวนะให้คุณให้กรรมการเขาตอบก่อนนะ เดี๋ยวให้กรรมการตอบก่อนท่านรังสีมา คือ ท่านกรรมการจะมีทางออกอยู่ฟังก่อนนะฮะเชิญนะคุณหมอ คือผมผมอนุญาตให้คุณหมอแล้วครับนั่งลงก่อนครับทีละท่านใจเย็นนะ เชิญคุณหมอ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและก็ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่าน ผมนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชน ได้คุยกันแล้วก็คือ รายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นรายงานที่เราได้ทำร่วมกับกสมชุดแรกเพราะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน นะครับ เราคงไม่มีสิทธิ์หรือมีอำนาจในการที่จะไปเปลี่ยนแปลงนะฮะโดยเฉพาะส่วนที่เป็นรายงานของกรรมการสิทธิ์ชุดที่แล้ว เราก็ยืนยันในรายงานของเรา ประการที่สอง ผมเองเคยผ่านการเป็นสมาชิกวุฒิสภามาหกปี กราบเรียนท่านประธานว่า วาระนี้เป็นวาระที่เราเสนอให้ ทางรัฐสภาได้รับทราบ ไม่ใช่เป็นวาระเพื่อพิจารณาว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ เพราะกรรมการสิทธิ์เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ท่านอาจจะมีความเห็นที่ไม่เห็นด้วยได้เราก็ยินดีรับอย่างที่ท่านประธานก็เรียนด้วยความนอบน้อมแล้วว่าอะไรที่เราคิดว่าเป็นส่วนที่จะต้องไป นะแก้ไขปรับปรุงหรือว่าในส่วนที่เราจะต้องตอบท่านเป็นรายตัวบุคคลเราก็จะดำเนินการนะครับ ประการที่สาม ในส่วนที่ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านขจิต ท่านบอกว่าไม่มีปัญหาที่ระบุถึงเรื่องของปัญหาที่ดินและป่า ผมเองในฐานะประธานอนุที่ดินและป่า ยืนยันว่าในส่วนนี้เนี่ยมีอยู่ครับในรายงานนะครับอยู่ในหน้าที่ สี่สิบ ทั้งสองเล่มแหละครับหน้าที่สามสิบสี่ครับนะฮะ จนถึงหน้า สี่สิบสองนะครับเป็นหาเรื่องที่ดินและป่าจากม.ทักษิณเป็นหาเรื่องที่ดินและป่าจากเรื่องของชาวบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพูแต่เราไม่ได้รวบรวมมาทั้งหมดนะฮะเรารวบรวมเฉพาะประเด็นที่สำคัญสำคัญหรือแม้กระทั่งที่กรณีลุ่มน้ำตะกั่วป่าอันนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องที่ดินที่ทำกินเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายเอง ผมเองคงไม่ก้าวล่วงที่จะเสียเวลาของทางสภาในเรื่องการตอบเรื่องผม ที่คุณวัชระเพชรทองได้ถามนะครับผมคิดว่าผมทำงานโดยยึดหลักสิทธิมนุษยชน และ ปกป้องนะครับในเรื่องสิ่งที่เป็นประโยชน์และความถูกต้องของประชาชน ส่วนหนึ่งใน ในกิจกรรมที่ผมไปพูดที่หน้าศาลนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องในรายงานฉบับนี้ด้วยความเคารพท่านวัชระถ้าเผื่อว่าสงสัยยังไงเลิกประชุมนี้ผมยินดีที่จะอยู่ชี้แจงให้ท่านได้เข้าใจครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาที่ประชุมครับ
อย่างนี้ท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวนะผมอันนี้ เดี๋ยวนั่งนั่งลงก่อนครับ นั่งลงก่อนครับ คือ เอ่อรายงานนี้เป็นไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมชี้แจงก่อนนะ รายงานนี้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติปี สี่สิบสอง ที่จะต้องให้คณะกรรมการเนี่ยจัดทำรายงาน นะครับที่เขียนไว้ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ เดี๋ยวนั่งลงก่อนให้ผมผมชี้แจงก่อนครับ นะครับ ฉะนั้นในการทำรายงานนั้นท่านก็ได้รายงานว่าท่านได้ปฏิบัติอะไรบ้างอย่างไรนะครับ ส่วนท่านใดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ ผม หาทางออกอย่างนี้ได้ไหมครับให้ทางกรรมการสิทธิ์รับข้อสังเกตไป นะครับแล้วก็ในรายงานปีต่อไปก็เอาข้อสังเกตนั้นมาอธิบาย ให้กับทางสภาได้ทราบนะครับ นะอันนี้เป็นแค่รายงานตามที่พวกเราเคย ออกกฎหมายกันไว้ก็คือพยายามจะให้หน่วยงานอิสระซึ่งไม่ได้สังกัด ใดเนี่ยนะครับเมื่อใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินไปแล้วเนี่ยเราไม่มีทางที่จะสามารถตรวจสอบการบริหารงานได้ก็คือให้มารายงานสภา เมื่อรายงานสภาแล้วเนี่ยนะครับ จากที่ผมดูรายงานเนี่ยนะครับ ในรายงานของท่านท่านก็หยิบยกเอาเอาเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะครับมันมีหลายข้อเท็จจริงก็เป็นเป็นตัวอย่างท่านเอง นะครับฉะนั้น จะให้ถูกใจทุกท่านอาจจะเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นทางออกก็คือขอให้ทาง ทางกรรมการสิทธิ์รับข้อสังเกตไปแล้วก็ในการรายงานข่าวต่อไปก็เอาข้อสังเกตที่ท่านมาพูดเนี่ยมาชี้แจงด้วยนะครับอันนี้เชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย ท่านประธานครับผมคิดว่าขณะนี้องค์ประชุมน่าจะไม่ครบ
คือคือเอาเอาอย่างนี้ฮะ
ผมขอใช้เอกสิทธิ์ ตรวจสอบองค์ประชุมครับ
เดี๋ยวนั่งลงก่อนครับ
ผมขอใช้เอกสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้ครับ
ตรวจสอบองค์ประชุมครับ
เชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกครับเข้าห้องประชุมครับเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนได้ไหมครับ นะ ก็มีเท่านี้ผมขอปิดประชุมนะครับ